ปก,กนมูดีทุกคนตอนนี้ทำมาฮ้อแล้วเนาะซูเจี๊ยจียวเอ็นเซียนขาวทัวริสนะเข้าไปไหนกันแม่อันนี้มันบอลน,นั่งพักวะทัวริสอินโฟมชั่นจะขับทางไหน ออมันมีบริษอยู่ทางนั้นถ้าเป็นถนนคนงานต้องไปทางนี้นะทุกคนมีเจ้าเมียวพร้อม้องคนมากลายเลย น้ำแข็งเลยสีเจ,เจียวเจียวเซ็นขาวคุ้นมากระเลยจะเป็นโซนท่านอาหารโซนขายเครื่องเครื่องฮัททักกรม จรนะิงคนขนาดจริงจริงคนมากันเลยมันน้ำตห้าอันหนึ่งไฟรไม่ล้วมันลามนะ แกมานี่เมื่อก่อนเหลอเออคล้ายๆว่างจิ๋วเฟิ่นเลทุกคนตอนนี้จิวเฟิ่นอยู่ไต้หวันม่กอนไปเีอะร่าจะยอลวกลงันี่ขึ้นไปให้ยงไทยฮูมาฮูแ่ไปแล้วกเดียโฮมบอลไทฮูกับสะพานงานะเลมสุดเจ๋ง

หอมเลยเต้ยแค่ไหนวะนี่นี่เป็นแม่น้ำเต้งนี้วันหยุดไทยคุ้มเลยนะขวดตงังหูเหม็นเหม็นเกินไป 木门那边啊，不吐啊，不呀。我们就这样的啊，里面有人，人家顾客都起进来你也看这个，他也看这个，你知道吧？忙的是忙的啦哈。这杯里面拿什拉？你好几个外国人还是都买的。这牙为什么很

กอนใหญ่แล้วนะอืมนียตนกัเอ้อยน่อยห้าร้อยหอยน้รอาวห้าร้อยหาอยห้่อยาร้้รอหาอห่ราร้ารหายห้ายหอยหา้อ้าหหย ก็คือำม้นนี่เลยนี่สวยงามๆตึ้งกล้องโนนตีแปดสิบห้าหยวนแปดสามซอสี่สองแนี้าเนี่ยบงอย่างิหยวนเางเต้งนั่นเป็นการ์ดวปะ เออเข้อ,อยากได้เท่าไอยๆวิแพง1า9ยูกนะประมาณเกือบหกแสนมันพันบาทเนาะซ้ำๆยุ่ไายมันพันบาทมแ่แม่บักหลายห้าเลยเนี่ยนขนมก็มีเต้งแต่งขนาดเลย นี่ขนาดของแบบนี้เทไหรเดี๋ยวนี้ก็ห้าแมงเน็ตอีกแล้วนี่นกระเป๋าก็ม,มเออกกีเป็นซอ,อกเป็นซองไปเต็มเลย ปลมึกพราวเออน้ำอ้อยนี่เราเานเรื่องอาลีเทอระมันอลีเทอร์่ว่าก็จะเป็นตะแกรงก่ะจอกเฮ้ยสรับกเป่าเจ้าด่างวะนี่สรับกระเป่าเจ้าด่างอ่ะหลัยคนเคลื่อนคนเคลื่อนนั้นเต็มเลย้องจะแหนบสรับเป่าเจ้าด่าง ไปทางไหนต่อโค้งพุ่มกรแม่นบ่เข้าไปฟังนั่นไปอืมมีมะเฟ้องหานว่ะ าาตัวใครไงมาแพงขนาดเลยบุตรแต่คนเลยป่ะดีค่ะ

มันคาเฟ่โหงามมากเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โน้โ้อ้ออ้โหโ้โอ้โหโอ้โหโโอ้โนี้โหโอ้ เรื่อยนี่เรื่อยน,น้ำมาเคยใส่ผูน้นางไหมใส่าไรบ้อนใส่ดิเห็นวอลเห็นทอนพื้นน้ำน้ำแข็งใครู่กันอย่างไรตัวนี่ไม่ใครคู่มันอย่างน,น,นี้น้มดี

งานขอเราเทุกคนนี้มันบัดเนี่ยกับบูฮูจักให้อยู่ในเมืองเจ้าจูเจ้าคือกับวัดอนี่ยกัจริงอันเทมโปอ่ะเง หลงซานว่าหลงซานไต้หวันคล้ายๆกันเลยฮิเมียนนี่ต้อ่คิดอะเร็ตง คนเดียวแหละจริงอ่ะเราเหมือนความสมเหมือนบ้าคือโค้งหลายแล้วบนนี้ถังของรู้ อยู่เมืองหางโจกนะนี่มันหนังหางบ่มาได้มันอยู่เมืองหางโจกใครมาเติมใส่ตอนนั้นว่าเสียกแซยมือเดียวกันนี้สนอนั่งที่เดียวเลยไปไลยว่ะทุกคนวันนี้ห้องกระสือไปบอลไม่ต่อไปแล้วนะวันนี้เพราะอยู่ในบลูมย่งละ นี่เป็นเมืองที่มันเลาะสมนีอย่างสืสนะอๆเนาะเลาะสมนะสมน,สมนี่ตกปิ้เสุอๆทุกอย่างกระจายพารลิเพมกันนะทุกคนทุกคนตอนนี้พวกข้ากาเลาะเลาะแถวเมืองซูเจีเจยจาก็เสร็จแล้วแล้วเนาะเออซูเจียเจียวเตอตอนนี้ก,กากำลังสียางกาบนองกำลังสิยางกาบไป รถไฟคันนี้รถไฟเนาะอน,นี่ซื้อน้ำหมันนี้ยซิบห้าหยวนแ่บแบเป็นน้ำมะพร้าวนนเป็นน้ำมันมะพร้าวอันนั้นนวนมมะพร้าวเนาเนะในเมืองนี้ไม่ก็เป็นเมืองเก่าแก่นะแบบโบวมีอย่างหลายเนาะไม่แต่ยางโซมแล้วก็ซื้อของฝากซื้อแมากเน็ตซื้อนัน้ซนี่เนาะ,ะแล้วตอนนี้พวกเขาก้ากาศิเลยอากาศธนป้าสุดยนดหนาวเลยแบบเย็นเห็นบ ลมโคตรแหงเลยนะคักขนาดเลยเนี่เมืองเมิงวิวนะก็จะขี่เฮือกขี่อย่างไปคันให้คับกว่าเมืองนี้ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่สองโมงแล้วสิบสี่โมงสี่สิบเอ็ดนะทุกคนแต่มันโคตรหนาวเลยนี่ยังบ่มีแดดเถอะต้องไปเช้ามาแม่นโมมีแดดเลยไปเสร็จต่อวันนี้นะไปเอากากสิงย่างกลับไปที่สถานีรถไฟเพื่อเขาจะกลับไปเมืองเซี่ยงไฮ้เนาะ ในกาจะเดินทางต่อไปลินบอนนี่ต่อเนาะเมื่อนี้แผนกะคือว่าสี่ไปขี่รถบ้านลาะเมืองเสียงไฮ้เนาะถ้าท่านบึงปันว่าเข้ากลับไปนะมันิค้คำบอถทาบ่คำลายเข้ากัจะไปเนาะไปบ่งพุณว้าทุกคนงามขนาดเลยอย่าง,งมาทางนี้จะมีวัดพรอวัดเลยมันจะเป็นวัด โอ้โหมันเ่างไปทั้งหน้าวามีอย่างอีกแล้วจะให้มีขีเหือหลอกเนาะทุกคนมันจะมีเหงอขีหรอกคนละสี่สิบหยวนสี่สิบหยวนวิธีรายเงินขีนบเนาที่เราสี่สิบหยวนคูณกับสามพันเนาะสี่สามสิบสองแสนซาวเนาะเพราะว่าอะไรวะหนึ่งหยวนมันสามพันขีบเนาะทุกคนสิบหยวนสามสิบพัน เออหย่อนสามสิบพันที่สามสิบสองเออแม่ละหย่อนสามสิบพันแล้วกันร้อยหยวนแมนสามแสนแค่นี้เป็นทางหัวน้ำดีวเหมวนนางรินโอ้ดชสะพานที่คนมามาถ่ายรูปกันนะดูมาในนี้เอง อากาศดีขนาดเลยทุกคนนะคนแห่กันไปท้ายหุ้อยู่ทั้งเต็มเลยอยู่ทั้งสะพานนะงามขนาดเลยแม่นม้ำถ้าย้ำฝนมามันซีฝนมันซิขึ้นมอเทิร์มบัวเนาะเพื <Okay. S 1> ่อตำตําเอง ข่างในหมู่บ้านขา้าแล้วนี่คือคนห้านขายเปีงยงที่ดังเนาะอยู่ในเมืองสุเจจาคนมารอคิวเต็มเลยแตงกัอยังรอหาซิลบนทางเข้าไปนี่เลยเนาะคนมากขนายเลยทุกคนันี้เป็นวันอาทิตย์ปี้งปลาหมึก สามไม้สิหยวนวะสามไม้สิบห้ายวนซื้อห้าไอรอนสกิดซื้อห้าไอรอนสกิดต์เลยทุกคนเซียมันดูแซบบอ่ปะมี่เหียแค่น้องแซบบอเซียมันดูสิบห้าหยวนกาประมาณส6่สิกพันกีบเนาะประมาณนั้นเพชดแซบมบเพชดหลายอ่าเจชรไหน หลังจากที่กินไปสามไม้แล้วติดใจแซบแหงติดใจแซบแหงจัดมาเก้าไม้เลยสี่สิบห้าหยวนสี่สิบห้าหยวนคนน่ะแสนสามสิบแปดพันจัดมาแซบบิลีแซบบิลีเก้าไม้เขาจะได้ไซต์จบมาให้เนี้ยหลายเลยมาเขียนมันเนี้ยเดี๋ยวเก็บครั้งเดี๋ยวเก็บคนตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่สามมงคลแล้วหางก็เห็นแดดออกอุ่นเลยวันนี้แดดตอนตอนเช้าเออ พวกเขากำลังจะเดินทางกลับไปชันมีรถไฟเออขึ้นรถไฟเมโทรกลับไปที่เซี่ยงไฮ้เนาะหนังจิงรถเนาะเออโอ้ชือแดดจย่งวาใครแดด <c ười> ตอนโมีแดดนะปลาโคตหรหนาวเลยอ่ะไปมีห้างสินลอห้างบรร่ละเอาสิมารอห้างอะไยไปไปซื้อขนมไปยังไปกัน คนมากหลายเลยคนมาอาบแดดมีต้นสนอีกนี่ทุกคนพอจะไปเลาะห้านะนะนี่ห้านเหลืองนี่นอกจากนี้ของฟาเต็มเลยนี่นขนมขานม้าวเหนียวซื้อห้าน Beauty for you นี่เป็นขนมกันมีมีขนมเลเต็มเลยแตงขนมเลจ,จีนแทขนหนักเลย โอ้ยอุ่นเข้ามาแล้วอุ่นเปอย่างลรน้ำสุดาเตรียมกินนะจ๊ะไปซื้อสามนี่สจุสองเอออันนี้ก็จะไปเอาขอันนี้สี่หยวนเต้นขนมเลื่ย่างนี้2หยวนเองสามสาม,สามหยวนหกจเก้าเต <6. S 2> <9. S 1> ้นขนมแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเสื้อัน,นี้ไป รถเลนฮะเฮ้ยเต้งก็เห็นแล้วขนมเพื่อมากินอยู่สิงคโปร์เลยนี่นะเออเนี่ยเต้งเพื่อกินสิงคโปร์เลยนี่แซบอันนี้แซบทุกคนคือกินอยู่สิงคโปร์จะทำนี้เป็นแพ็คจะซื้อเหมือแซบสุดๆเลยนี่ค้ามเป็แนวขัด จะได้ไปตัดแซ่บขนาดเลยทุกคนห้านี้นะนม,นนะกกนมี็นขนมนะฮะนะฮะกะมียัน้ำเป็ดหยวนทุกคนได้ขนมมาเต็มเลย ฮัน beautiful for you เนาะนี่ยฮันตัวนี้เสียงเงินเสียนนี้เสียงเงินไปสี่สิบสองจุดหกสิบวันี่แถวนี้เลยเมืองชูเจจาป่ปวันนี้กลับไปที่สถานีรถไฟกันนี่ทุกคนรถไฟหนึ่งจุดสามโลนะทุกคน ถ้าจากวันนี้ไปสนามสถานีรถไฟยุทธศาสตรกิโลเนาะไปะย่างกลับไปออย่างกลับไปสถานีรถไฟแก่ถ่ายอ้อยเป็นแทงเนาะทเลยเส้นทางเรามาย่างกลับไปที่รถไฟเนาะ หมือนจะกลกายก็เหงนจะคำเล่นไกลๆในข้างหน้าเห็นปนกกากรเลียวข้างหน้านการเลียวไปย้า้กากรนเลียวพอแล้วปะบ้านขามีต้นไม้ไหลายบ้านขามีต้นไม้ไหลายเห็นบ่งามๆ โอ้โหิงปิงไฮเวย์ว่ะเราต้องไปทางนั่นเนาะเราต้องไปทางซ้ายโอคิงปิงไฮเวย์ไฮเวย์ย่างกับมีรถเมล์เนาะเนี่ยมาจอดรถเมล์นะเส้นทางงามขนาดเลย มันจะมีเลนรถจักรแล้วรถจักรรถที่ขับของไหนของมันเลยเลย์ป้ายมันมีป้ายบอกเลยเไล้อคำทูซูเจียจาวภาไทยก็ <c oughs> ได้ <c oughs> ทุกคนรถไฟมาแล้วเดินตัวไี้ขึ้นรถไฟกัน <c oughs> ตัวนี้นี่กสิตกลินละ บายบายเมืองสุเจจ่าวไปถึงตัวกรับพวเมืองน,นี้งาไมไปทุกคนเมืองน,นี้น้าเส้นทางไงไมันใหญ่มีรถไฟฟ้ฟาตเต็มเลยเนาะพวกเานั no. ้นเป็น่นบางจุดที่บอกจุดนี้มันแตกจ่างบ่มีหลายเนี่ทุกคนขากลับเขาต้องขึ้นตัวนี้เนาะ บุได้ไป4เซนแล้วต้องไปหงเฉียวเรเวนสเตชั um, ่นรถมาแล้วไม่ติรถคือปก่อนนะเพืน